มาแล้วพี่วามาแล้ว โอ้โอ้โอ้วิ่งตามเลย วิ่งตามเลย มาไหมมาหาน้องกับแม่ไหม ไม่มา โอ้อยากเข้าทางนี้ มาหาน้องกับแม่แล้ว ดูแม่ แม่ก็ร้องหาลูก ลูกชายไปเดินคลายเส้นก็ร้อง มาแล้วอาลาทายท้องแม่ อาลาทายท้องครับ ดูน้องสาว ดูน้องสาวกับแม่ หายดีหรือยัง สำรวจสำรวจ ดูดูดูน้องมาแล้วน้องมาแล้วนะ น้องมาแล้ว น้องถามพี่วาสิหายดีหรือยัง พี่วาหายดีหรือยัง ทำไมจะกินน้ำเหรอ หืม เอาเราจะออกมาได้ยังไงทางนี้ ทางนี้ออกมาไม่ได้ หนูกินนมอยู่พี่วาหนูกินนมอยู่ อะไรหรอกคุณแม่เอ้ยลูกชายมาถึงตั้งนานแล้วคุณแม่ ยังบ่หายอยู่ติ ยังไม่หายคิดถึงบ่ ชวนกันเล่นไงงงเลยบัดนี้ ดูดูดูค่ะดูพารุ่งไปถามพี่วาดูดู พี่วาหายดียังคะ พี่วาหายดีหรือยัง <laughs> เดี๋ยวพี่วาก็หายดีแล้ว ดู ดูยังกินนมอีก เอากินได้แล้วเมื่อกี้ยังกินไม่ได้ คิดถึงลูกชาย ลูกชายมากินได้ยัง เดินไปถึงไหนมาเมื่อกี้ พี่วาเดินไปถึงไหนมา เอามาถามพี่สิพี่วาหายดีหรือยังคะ ถามพี่วาสิลูก พี่วาหายดีหรือยังคะ รีบหายนะ จะได้มาอยู่กับหนูนะ ดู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 อยากให้พี่ชายโกรธ อยากให้พี่โกรธ กอดกอดกอดน้องกอดน้อง กอดน้องกอดน้องแล้วเอา เออหนูจะกินนม หนูจะกินนม เออ พี่วาหนูจะกินนม เอากอดกอดดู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  อยากอ้อนแม่บ้าง ขออ้อนแม่หน่อย เอากอดน้องกอดน้องเออเอออยากกอดน้อง กอดเออ อยากอ้อนแม่บ้าง ดูค่ะดูอยากอ้อนแม่บ้าง อย่าดันน้องออกวะเอ้ย ไม่อยากให้น้องอยู่ใกล้แม่บ่ อยู่ดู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 ทำดูทำ ดูทำค่ะดูทำ เอาจะขึ้นน้องได้ยังไงคะน้องตัวเล็ก อะไรนี่ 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 นอนน้อยออกแล้วนั่น นอนน้อยออกแล้วนั่น นอนนะ พี่กลับแล้วนะ พี่จะไปอยู่ที่ของพี่แล้วนะ ให้พี่สบายขึ้นกว่านี้ก่อน อาการดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาหาใหม่ ไปแล้ว วานอนสอนง่ายมาก ไปแล้วพี่วา ขาแข็งเริ่มหายดีแล้วครับ ขาแข็งอาหลาหายดีแล้ว ดูค่ะ ดูครู ดูพารุ่งนี่ก็คุ้มกินแต่นมแม่ ไปแล้วค่ะ พี่วาไปแล้ว